สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือรายการภูมิสมดุลนะครับรายการที่จะมาสร้างความเข้าใจและความรู้ใหม่ๆให้กับคุณผู้ชมในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลนั้นจะเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพครับพบกับท่านวิทยากรประจำรายการของเราครับท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ ดรจากการ
อาจารย์เองเป็นหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation บิม
ครับ
เองนะครับศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันวิทยา
ครับ ใช่ครับ โดยผ่านการทำงานกับเม็ดเลือดขาว
ครับ
ในร่างกายของเรา ซึ่งมีอยู่เป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่มาก
อือฮึ
สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ด
ครับ
แล้วเขาก็เป็นตัวที่ทำให้ร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันให้สมดุล
อือฮึ
เป็นสิ่งที่ธรรมชาติให้กับเรามานะครับ
อืม
เนื่องจากว่าเรามีคณะนักวิจัยหลากหลายสาขาเข้ามาทำงานร่วมแล้วก็เห็นว่าเราสามารถสกัดพืชธรรมชาติ ซึ่งเป็นพืชอาหาร
ครับ
เข้ามาผสมกันในลักษณะที่เสริมประสิทธิภาพกัน แล้วก็ไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
อือฮึ
ให้เขาทำงานไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวในลักษณะแตกต่างกัน
ครับ
แล้วก็ไปแก้ไขปัญหาของผู้ที่มีปัญหาภูมิคุ้มกันไม่สมดุล
ประสิทธิภาพของงานวิจัยของอาจารย์เองเนี่ยมันส่งผลต่ออาการหรือว่าโรคอะไรที่มันทำให้มนุษย์เราย่ำแย่ไปฮะอาจารย์
ที่ที่หนักที่สุดในตอนนี้
อืม
ก็คือเอดส์แล้วก็มะเร็ง
เอส เอสก็ใช้งานได้
ครับแล้วก็มะเร็ง
มะเร็งโอ้
นะฮะ แล้วปัจจุบันสิ่งที่เราต้องไม่เผลอเลย
ครับ
คือการติดเชื้อ ติดเชื้อซึ่งจะทำให้เราเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็ว
อืม อ๋อ
นะครับซึ่งเป็นเช่นจากไวรัส เมื่อเราพบว่า วัคซีนที่ผลิตขึ้นมาในโลกนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในการแก้ไขหรือต้านทานโรค
ครับ
ต้องสร้างเม็ดเลือดขาว ที เอช สิบเจ็ด ขึ้นมาในร่างกายซะก่อน
ซึ่งเป็นหลักการเดียวกับงานวิจัยของอาจารย์ด้วย
ของเราไม่ได้ใช้วัคซีนเราใช้กินแคปซูลเข้าไปแล้วก็ ที เอช สิบเจ็ด ก็เพิ่มขึ้นมาในร่างกาย
โอ
เพราะฉะนั้น้ อะไรกันครับ
น่ามหัศจรรย์จริงๆครับเอาประเด็นนี้เดี๋ยวคงต้องเว้นเอาไว้ก่อนเพราะว่าเรื่องที่คุณผู้ชมได้ติดตามรายการของเราภูมิสมดุลของเราคุยกันมาสองครั้งสามครั้งแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคข้ออักเสบหรือการเจ็บข้อ
ครับ ครับ อือฮึ
อันนี้มันอาการที่มีสาเหตุมาจากอะไรฮะ
จริงๆ เมื่อกี้เราพูดถึง ที เอช สิบเจ็ด
ครับ
ว่ามันมีประโยชน์ ในกรณีนี้เนื่องจาก ที เอช สิบเจ็ด ในร่างกายสร้างมากเกินไป
ถือว่าไม่สมดุล
ถือว่าไม่สมดุล เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือต้องลดมันลงมา
อ๋อฮะ
นะฮะ แล้วก็ขณะเดียวกันก็ต้องลดสารอีกสองตัว
อืม ครับ
ก็คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา แล้วก็ อินเทอร์ลิวคิน หก ซึ่งทั้งสามตัวนี่แหละทำให้เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเอง
อืม ครับ
แล้วทำให้เกิดอาการอักเสบ
อืม
เกิดจากการที่เม็ดเลือดขาวมันหลั่งเยอะเกินไป
ครับ
นะครับ เราก็มีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งสามารถไปลดสารทั้งสามตัวลงมาได้อย่างชัดเจน มีการทดสอบว่าในวันที่ สิบห้า ที่กินสี่แคปซูลต่อวันเนี่ย
อืม
มันจะลดลงมาอย่างสวยงามมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นอาการที่เป็นต้นเหตุของการภูมิข้อเข่าเสื่อม
อืม
นะมันก็จะลดลง
งั้นต้องไปฟังจากปากของผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงครับ
โรคข้อเสื่อมเกิดจากความเสื่อมของกระดูกอ่อน ซึ่งมักจะมีอาการปวดข้อ เคลื่อนไหวข้อได้ลดลง อาจมีเสียงกรอบแกรบที่ข้อ สาเหตุของข้อเสื่อมอาจเป็นผลจากการใช้งานข้อมากเกินไป อาการปวดมักเริ่มปวดตอนเช้า หรือปวดมากเวลาใช้งาน กดเจ็บในรายที่มีข้ออักเสบ มีเสียงดังในข้อขณะเคลื่อนไหว เหมือนผิวของกระดูกเสียดสีกัน
อันอายุ หกสิบสอง ปี
ครับผม
นะครับ มีอาการปวดเข่ายังไงจากอะไรครับ
มีอาการปวดที่หัวเข่าทั้งสองข้าง แม่บางก็บอกว่าไปหาหมอเพราะมันนานแล้วสองสัปดาห์ก็ไปนะ
อืม
ท่านบอกว่าเอ็กซเรย์
อ่า
ก็เอาฟิล์มมาดูฮะ
ครับ
เสื่อมจริงๆฮะ เพราะว่ากระดูกสองข้อข้างล่างไม่มีอะไรรองเลย
<laughs>
ทีนี้หมอที่โรงพยาบาลนะท่านก็จ่ายยาแล้วก็ให้อาวุธป้องกันมาด้วยก็คือสนับเข่าสองข้าง วันนั้นเกิดยังไงกลับโรงพยาบาลแล้วก็เอายามาวาง แล้วก็ปลงอนิจจังนะ นะสามเดือนเอาหมดหนี้เลยเหรอเอ่อบั้นปลายของชีวิตรู้เลยว่าล้างไตแน่นอน ผมก็เข้าไปค้นทางอินเทอร์เน็ต
ครับ อืม
เยอะมาก ที่ผมชอบก็คือวิธีการที่ดูแลโรคนะท่านดรนะเม็ดเลือดขาวมีหน้าที่ดูแล
โอ้
ร่างกาย
โอ้โห
แต่ผมยังทานยาหมอตามปกตินะย่างวันที่หก
อ่า
ผมตื่นนอนมาผมก็เอ๊ะวันนี้ขามันเบาๆผมก็ก้าวลงบันได
อืม
หนึ่งเอ๊ะ
ได้เว้ย
ได้แฮะนะมีกำลังใจแล้วมาแล้วสองสามสี่ห้าลงได้ลงเสร็จดีใจมานั่งพื้นข้างล่างแล้วเอามือลูบลูบเอ้ยแต่ถ้ามีวินัยนะฮะ
เออ ช่วยได้
ผมเชื่อว่าดีใช้ได้ผลทุกคนครับ
มีปัญหาเรื่องข้อเข่า
ใช่ค่ะ
อันนี้แน่นอน
ปวดเข่า
ปวดมานานแค่ไหนแล้วปวดยังไง
สิบกว่าปีสิบกว่าปีโขเลยแหละ
ปวดยังไงครับ
ปวดตรงเข่านี่เดินมากจะปวด แล้วก็สะโพกนี่เวลานอนจะปวดจากสะโพกมาถึงข้อเข่านี่เลย
เวลานอนก็ปวด
เวลานอนก็ปวด
ทุกวัน
ทุกวัน
เป็นข้างเดียวหรือสองข้างเป็นข้างเดียว
ข้าง ข้างเดียวข้างฝ่าข้างเดียวค่ะ
อ่ะที่ที่เจ็บจากสะโพกไปจนถึงหัวเข่าเนี่ยข้างเดียวเคยประสบอุบัติเหตุอะไรไหมครับ
ค่ะ ค่ะข้างเดียว ไม่เคยค่ะ
ไปหาหมอไหมครับ
เคยหาหมอ เขาก็ให้ยา
คุณหมอบอกว่า
หมอโรงพยาบาลก็จะให้ยามากิน แล้วฉันออกกำลังกายทุกวัน ทุกวันนี้ก็ออก
ทำอะไรครับออกกำลังกายนะฮะ
เดินเร็วๆ
โอ้ผมนึกว่า ที ยี่สิบห้า
<laughs> เดินเร็วๆ เดินทุกวันก่อนหกโมงเช้า
เดินเร็วแล้ว โอ้
ก็ออกไปเดินครึ่งชั่วโมง เป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว
ก็ยังต้องทำทั้งทั้งที่เจ็บ
ใช่
มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือสะเก็ดเงินครับ
กินแล้ว ปรากฏว่า เอ๊ะ ทำไมสะเก็ดเงินเราหายด้วย บางลงไปเยอะ แรกเริ่มที่จะกินน่ะ จะเป็นคล้ายยุงกัดสะเก็ดเงินนะคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นมาสิบกว่าปี
อู้อันนี้เป็นตั้งแต่ลูกสาวคนเล็กอายุได้สามเดือน ตอนนี้ลูกสาวอายุสี่สิบสาม สี่สิบสามปีเพิ่งจะหาย เพิ่งจะหายดีใจมากๆจ้ะ
แสดงว่าข้อมูลผมพลาดมากเลยนะสี่สิบกว่าปีแล้วนะฮะที่เป็นแต่ไม่ได้รักษาอะไรเลย
ใช่ ค่ะ มันก็ หาหมอเยอะเหมือนกันที่ไหนว่าดี
ก็หามาโดยตลอดเออ
ก็ไปทางนั้น
ซึ่งคุณหมอฟันธงว่าเป็นสะเก็ดเงิน
ใช่
จากกรณีของผู้ที่เป็นข้อเข่าเสื่อม
ครับ
เมื่อคุณหมอวินิจฉัยแล้วจะต้องทานยา
ครับ
เอ่อและก็ควบคู่กับเรื่องของงานวิจัยของอาจารย์ไปได้ไหมครับ
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับแล้วจริงๆเราก็อยากจะแนะนำอย่างนั้นนะครับ
อืม
แต่เมื่อใช้แล้วก็พบว่าอาการอักเสบอาการเจ็บมันหายไป
ครับ
แล้วก็ก็แล้วแต่ครับจะลดอะไรล่ะครับ
เอออาจจะให้คุณหมอเป็นผู้วินิจฉัยต่อ
ครับ
นะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นไม่มีความขัดแย้งกับเรื่องของยารักษาโรคในแผนปัจจุบัน
ของเรามันเป็นอาหารนะฮะ
ครับ
ของเราเป็นอาหารแล้วก็ไม่ใช่เป็นยาที่แปลกปลอมเข้าไปในร่างกายเลย
อืม ครับ
เรารับประทานอาหารพวกนี้อยู่ตลอดเวลาครับ
อืมคงมีหลายคนสงสัยอาจารย์มีใส่สเตียลงสเตียรอยด์หรือยาแก้ปวด
นั่นคือสิ่งที่เขา นั่นคือสิ่งที่เขาคิดเบื้องต้นว่าทำไมประสิทธิภาพมันเยอะจัง
อืม
นะฮะ สงสัยคงจะใส่สเตียรอยด์เหมือนกับใส่ในลูกกลอนนะครับ
อ๋อ
นี่คือนี่คือสิ่งที่คนเขาคิด
ครับ
แต่สิ่งที่คนเขาไม่ได้คิดก็คือว่ามันมีนวัตกรรมใหม่
อืม
ของการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุล
ครับ
ซึ่งก็เมื่อปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลแล้วเราก็ดูแลสุขภาพของเราด้วยตัวเราเองได้
และนั่นก็เป็นนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์นะครับที่คนไทยสามารถคิดค้นและก็วิจัยจนประสบความสำเร็จได้แล้วคุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะทดลองกับตัวท่านเองได้นะครับกับหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไปแล้วครับ ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ และสายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าสี่ นะครับลองโทรศัพท์ไปสอบถามกันได้ครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับและก็ลาคุณผู้ชมนะครับพบกับภูมิสมดุลได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ ขอเชิญคุณผู้ชมมาร่วมกิจกรรมดีๆ เพื่อแม่กันนะครับ นั่นก็คืองานรักแม่ให้ดูแลเข่าและเบาหวาน คุณจะได้พบกับมิติใหม่ในการดูแลสุขภาพด้วยวิธีธรรมชาติ เพื่อพิชิตโรคข้อเข่าเสื่อมและโรคเบาหวาน พร้อมเคล็ดลับในการมีสุขภาพดีอย่างมีสุข จากกูรูด้านสุขภาพ ในวันที่ ห้า สิงหาคม เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ชั้น สามสิบ อาคาร เอ ไอ เอ Capital Center สอบถามและสำรองที่นั่งได้ที่ โทร หนึ่งหนึ่งห้าสี่ แล้วพบกันนะครับ